หลังจากนี้เราจะมาลองแกะขนมกินกันดีกว่าก่อนที่จะออกไปหากาแฟกินคือไม่ไหวแล้วอยากกินกาแฟมาก เห็นว่ามันเป็นลิ้นวัวนะ แล้วแบบเขาบอกว่าที่เนี่ยขนมอะไรก็ตามที่เป็นลิ้นวัวคืออร่อย เฮ้ยอะ โอ้ อ๋อ มันคือเซมเบ้ มันคือเซมเบ้ค่ะ นี่ กำลังหาความเป็นลิ้นวัว มันเหมือนเซมเบ้รสบาร์บีคิวมากกว่า ลิ้นวัวไงก่อน แต่เขาเขียนนะว่ากิวตันนะคะ เขียนว่าลิ้นวัวนะ แต่ว่าลิ้นวัวยังไงก่อนอะมันเหมือนเซมเบ้รสบาร์บีคิวอะ เดน เฮ้ยไม่น้อยหนักด้วย เดี๋ยวมาดูกัน เขาเขียนเลยนะว่าเป็นซุนดาโมจินะคะ ข้างในน่าจะเป็นไส้เอดามาเมะแหละ แกะแล้ว แกะเลย ก็คือ คนที่ไม่ได้แบบอินก็อาจจะรู้สึกแปลกๆ อันนี้ขนาดเราชอบถั่วแระนะ เราก็ยังแบบเฉยๆ